ส่วนอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเรื่องของระเบิดเมื่อวานมีระเบิดแล้วก็ขาขาดด้วยแล้วก็มีคนโดนสะเก็ดระเบิดสาหัสอันนี้เราไม่ได้พูดถึงชายแดนนะเดี๋ยวบอก
รอ
เออ
ไว้ก่อนเดี๋ยวตกใจ
ที่เอ้ยที่ไหน
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นหนุ่มเก็บของเก่าที่ลพบุรี
เอา
ครับ
คือเขาแกะชิ้นส่วนแล้วมันบึ้มขึ้นมาลูกศรเขียวๆที่ชี้ไว้บอกว่าคน
โอ้
โอ้ย
เจ็บอ่ะคุณผู้ชม
ไปบอร์ดวางเลย
ใช่อันนี้คือหลังจากเกิดเหตุแล้วนะพี่เบิร์ดดอมโอ้ยเข้าไปช่วยเหลือเลยค่ะ
ดูเลือดเดี๋ยวดูเลือดเดี๋ยว
นี่มีคนเอาวัตถุระเบิดมาทิ้งเหรอหรือยังไงแล้วแกไปเก็บเหรอ
คือเขานั่งแกะชิ้นส่วนระเบิดแล้วมันพลาด
โอ้
ก็เลยได้รับบาดเจ็บเพื่อนบ้านก็โดนลูกหลงไปด้วยอะค่ะแล้วก็เจอระเบิดอีกหลายลูกเลยอยู่แถวๆนั้นนั่นแหละ
โอ้รอ
ใช่
โอ้ย
นี่เกิดขึ้นที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีช่วงเกือบ6 โมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ
เจ้าของบ้านเนี่ย คือนายวุฒิชัยทาทองอายุ29ปีเขามีอาชีพเก็บของเก่าขาขวา ขาดจากแรงระเบิดอะ
โอ้ย
แต่ยังสื่อสารได้คุณผู้ชมแล้วเพื่อนบ้านก็คือป้าน้อยสนธิพงศ์ก็โดนสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนแรกกู้ภัยจะเข้าไปช่วยเหลือนายวุฒิชัยคนที่บอกขาขาดเข้าไปช่วยไม่ได้ทันทีนะเพราะว่าเจอระเบิดอีกเพียบเลยวางอยู่รอบๆตัวนายวุฒิชัยก็เลยต้องบอกให้คิดดูสิคุณผู้ชมขนาดคนเจ็บนะ
อืม
ยังต้องให้คลานออกมาหน้าบ้านหลังจากนั้นก็เร่งเอาเปลบอร์ดไปวางนี่ยกใส่เปลบอร์ดมาแล้วแล้วก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาลดูช่วงนี้หน่อยค่ะ
กระเถิบออกมา กระเถิบออกมาตัวเองกระเถิบออกมา ค่อยๆกระดึ๊บมาค่อยๆกระดึ๊บมา 1 2 3 ยังเจ็บหน่อย มา มันกำลังแก่มันกำลังกระเทาะออก คนเจ็บหน่อยกระเทาะออกแกะเองอ่ะไปไงได้ไปไปหนึ่ง ไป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  ไหนแล้วกู้ชีพอ่ะกู้ชีพกู้ชีพกู้ชีพมาก่อนเร็วเอาใจเชือกลงมา อย่าเพิ่งขยับมึงอ่ะ ขยับทำไมเล่า จับรถหน่อย1 2 3ไป
โอ้โหคุณผู้ชมคือไม่ใช่ว่าเปิดมาดูตอนนี้แล้วอ้าวกู้ภัยเขาเจ็บขนาดนั้นทำไมต้องให้เขากระดึบกระเถิบออกมาทำไมไม่ไปช่วยเขามีระเบิดอยู่รอบตัวเขาเต็มไปหมดค่ะถ้าเข้าไปเดี๋ยวมันจะระเบิดแล้วเนี่ยก็เลยต้องช่วยคนเจ็บโอ้โห ขาห้อยแล้วอะ
อืม
ญาตินะญาติของนายวุฒิชัยเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าวุฒิชัยเขาเพิ่งกลับมาจากหาหน่อไม้แล้วก็มานั่งแกะชิ้นส่วนลูกระเบิดจะแยกขายเป็นเศษเหล็กไงแกะพลาดแล้วมันบึ้ม จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคุณผู้ชม
อืม
เป็นหัวระเบิดขนาด 40 มม M79 อะค่ะก็ต้องประสานกับ EOD นะให้ตรวจสอบแล้วก็กันพื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่เป็นเขตอันตรายห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าใกล้เด็ดขาดเลยจนกว่าพื้นที่ตรงนี้จะปลอดภัยอะค่ะ
ครับ ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรด้วยนะครับครับ
ค่ะ